สวัสดีครับ
เอาวันนี้คุณเอ๋จะมาทำตะโกให้ดู
ครับ
ตะโกต้นนี้จุดเด่นเป็นไงบ้างคุณเอ๋
จุดเด่นตอนนี้ก็เป็นตะโกทรงรากทรงซูโม่นะครับรากรอบครับมีจุดเด่นที่รากรอบครับ
โอ้โหรากรอบ
เป็นไม้ทรง
ธรรมชาติแต่รากรอบนะ
ซูโม่ครับครับ
โอ้โหเดี๋ยวให้ดูรากก่อนไม่ธรรมดานะครับเนี่ย รอบจริงๆครับอือ
แล้วก็เป็นไม้
อย่างนี้เขาเรียกว่าไม้เงินแสนครับจบมาในแสนแน่นอน
ทรงต้น ที่มัน
คุณเอ๋นี่มันใหญ่มันมันกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหกนิ้วเลยเนี่ยหกถึงแปดนิ้วฐานนี่แปด
มันเตี้ย เป็นไม้
ตรงนี้นี่หกนิ้วเลย นะครับ
ผิวสวย
ครึ่งฟุตผิวสวยอยู่แล้วนะฮะตะโกนี่
ครับ
นะแล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่คือเขียงแรก
นี่เสียงกิ่งหนึ่ง
เอ่อกิ่งหนึ่ง
อย่างแรกกิ่งหนึ่ง
เขียงแรกคือจุดนี้ถูกไหมคุณเอ
ใช่ครับจุดนั้น
นะครับมีจุดนี้เขียงแรกปังมันก็จะออกมาตอนแรกออกนี่แน่ๆแล้วก็เขียงนี่แล้วก็มาออก
อย่างแรกตรงนั้น
เขาเรียกว่าไล่ตาตะโกเขาจะทำแบบนี้
ใช่ครับ
พอเขียงปั๊บมันจะมาอย่างนี้ใช่ไหมคุณเอ๋มันจะมาแล้วก็เลือกเอาถูกไหม
ครับ
โอเคพอได้นี้แล้วก็ขึ้นหลังขึ้นหน้าเมนเลยนะครับ โอ้โหมาหือมาเลยครับดูโคน เขียงสองดูสิ มือไม่ปิดเลยครับนะอุ้งมือไม่ปิดแสดงว่าเขียงสองนี่ สร้างกิ่งแล้วก็ตัดคุมไว้นะครับ ถูกไหม
ครับตรงนั้นกิ่งสองสอง
อันนี้ตัดคุมอันนี้ก็ตัดคุมไว้เนาะ
ตัดคุมไว้ครับ
ไม่คุมไม่ได้เดี๋ยวมันจะโตกว่า
รอรายละเอียด ครับ รอรายละเอียดหน่อยแล้วเข้าลวดครับ
หลังจากนั้นสร้างกิ่ง เออจะเข้าลวดทีนี้ขึ้นมานี่ ก็ให้เรียวโคนใหญ่ปลายเรียวมาถูกไหมครับ มาถึงนี่ปุ๊บคุณเอ๋คัดกิ่งไว้แล้วเนี่ย อันนี้เป็นหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรงนี้กิ่งหลังครับ
หลังแล้วยอดออมุมไหนครับ
ตรงนี้เป็นยอดครับ
ตรงนี้เป็นยอด
ตรงนี้ตรงนี้เป็นกิ่งนี้เป็นยอดครับ
นะยอดอันนี้ก็ต้องตัดตรงนี้เขียงนี่ใช่ไหม
ตอนนี้ก็จะตัดตรงนี้ครับ
โอ้โหเดี๋ยวมาดูกันครับพอตัดออกมันจะเป็นยังไง เอา
เริ่มจะได้ขนาดแล้วครับว่ารอนี้ก็จะ
เออมันได้ขนาดแล้ว มันได้ขนาดแล้วจะเขียงออกนะครับผมให้ดูไกลๆเลย เนี่ยเวลาเขาเลี้ยงขนาดเขาเล่นกันแบบ
ตัดแล้วนะครับ
อ่าสูงไม่ว่าครับสูงไม่ว่าสูงอย่างนี้เลย
เดี๋ยวโตได้ครับเราตัดไป
เป็นเมตรสองเมตรนะตัดเลยนะครับ เอาละ
เราตัดไปเล็กไปหน่อยเดี๋ยวว่ามันโตได้อีก
เออมันโตได้อีกนะครับ
จะจบจะโตได้อีก
อันนี้มันไม่ต้องรอแต่จริงๆก็ได้นะคุณเอเนี่ยครึ่งหนึ่งของตัวนี้เลยนะ อันนี้เหมือนกันหนึ่งในสามมันจะเรียว อันนี้ก็หนึ่งในหนึ่งในสองนะผมว่าครึ่งหนึ่งนะเนี่ยไอ้ตรงที่จะมาเขียงสามเนี่ย
ตัดแล้วมันจะโตได้ครับ
มันได้ ได้ส่วนอยู่นะคุณเอ เอาละครับ
ที่จะเรียวนะครับ
เออมันจะเรียวมันจะเรียว ได้ส่วนอยู่ครับ นะค่อยๆนะครับคุณเอ นะอันนี้ไม้ต้นหนึ่งเท่านะ
ผ่านแล้วครับต้นใช่ที่จะผ่านแล้ว
ไม้ต้นนะฮะไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่ตะโกทั้งต้นนะครับโอ้โห มีมานะนะอดทนเลี้ยงอ้าวเรียบร้อย
ครับเนี่ยถ่ายดูข้างหน้าได้เลยครับข้างหน้าได้
โห สวยงามครับตะโกต้นนี้ ขายไหมครับต้นนี้เผื่อมีใครต้องการ
ใครถามใครถามมาก็แบ่งปันนะครับ
ใครทักมา
ครับ
หวงนะครับแต่ถ้าราคาถูกใจขายหมด
ก็แบ่งปันครับ
<laughs> ขายนะครับราคาถูกใจขายโอ้โห
ตัวนี้เป็นยอดครับตัวนี้ยอด
อ่าตรงนี้ยอดนะครับ
ตรงนี้เป็นยอดยอดครับตรงนี้เป็นกิ่งหลังครับ
กิ่งหลังมาแล้ว เอ่อ
หนึ่งสองแล้วก็มาหลังครับหลังแล้วตรงนี้ตั้งยอดครับ
หลังสามมาตั้งยอด เอ่อพอตั้งยอดขึ้นไปมีสิทธิ์มาสี่หน้านะนะกลุ่มนี้นะ
ครับกลุ่มนี้อันเล็กอันเล็กเนี่ยนะครับ
อันเล็กกิ่งหน้า
อันล่างก็ได้ดูก่อนเดี๋ยวเผื่อมัน
เอ็นล่างก็ได้ดูดูสัดส่วนตรงนี้
ครับ
นะครับสัดส่วนตรงนี้อันไหนกว้างสั้นได้พอดี ส่วนอันนี้ต้องทิ้งนะมั่งกิ่งเกิน
เดี๋ยวทิ้งครับ เดี๋ยวดูมันเผื่อมันแตกออกมาใหม่เดี๋ยวรอดูมันแตกมาอีกทีครับว่าเผื่อมันมีกิ่งมาให้เล่นอีกทีนึง
เออเผื่อมีกิ่งให้เล่นนะ
ครับต้องรอมันแตกอีกทีเดี๋ยวเผื่อจะได้เล่น
อ่าอย่างนี้ก็เอาเอามันไว้เลี้ยงต้นก่อนไม่ได้เหรอ
ก็เอาไว้เลี้ยงต้นก่อนครับ
เออเราจะยังไม่ตัด
เดี๋ยวยังไม่ตัดครับไว้อย่างนี้ก่อนครับ
เออเลี้ยงต้นก่อนก็จะเอาแบบนี้ก่อนยังไม่เก็บหัวเขียง
ยังไม่เก็บครับเดี๋ยวรอให้มันโตอีกสักแข็งแรงอีกหน่อยนึงครับ
เออแข็งแรงอีกหน่อยหนึ่ง
ค่อย ค่อยเก็บ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวต้องทายาก่อนนะครับ
โอเคเดี๋ยวคุณเอทายานะครับรักษาแผลเหมือนเราเป็นแผลแหละ
นี่เรา
เราก็ต้องรักษาอันนี้ยังไม่เก็บจริงนะ
ครับอันนี้ยังไม่ได้เก็บครับ
ยังไม่เก็บอันนี้เก็บแล้ว
ครับ
อันนี้เก็บแล้วนะครับอันนี้เก็บแล้วเนียนแล้วอันนี้เดี๋ยวเก็บจริงอีกนิดนึง
ไว้จะเก็บอีกนิดนึง
อันนี้อันนี้ไว้ก่อนนี้เก็บจริงไว้แล้วนี่กำลังแผลกำลังปิด นะครับโอ้โหตะโกมันสวยอย่างนี้นี่เอง โอ้โหสงสัยผมต้องหาตะโกเล่นแล้วครับ นะ
ครับ
โอ้โหอย่างนี้สุดยอดเลยครับเนี่ยดูดิ
ไม้
นะครับนะ เป็นไม้ที่น่าเล่นนะครับ
น่าเล่นครับโอ้
นะครับคุณเอกครับนะทักมาครับขายหมดนะครับถ้าถูกใจราคาถูกใจคุณเอกปล่อยครับต้นนี้ นะครับเดี๋ยวทักมาเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิป
ครับครับตะโกต้นนี้ก็เป็นตะโกที่ผมชอบอีกต้นหนึ่งเลยนะครับ ก็เป็นตะโกทรงต้นเตี้ยๆนะครับก็มี กิ่งหนึ่งกิ่งสองให้แล้วครับถ้าใครสนใจก็ทักมาได้ครับผมก็แบ่งจำหน่ายครับ
เสียงสามแล้ว
เฉียงสามแล้วครับต้นนี้
โอ้โหเสียงสามถูกราคาถูกใจปล่อยอยู่แล้ว
ครับใครสนใจก็ทักมาได้ครับ
ครับใหญ่มือมาเลย
ต้นนี้ แบ่งครับ
ถ้าลงใต้ตีลังไหมเนี่ย
ก็
<laughs> ราคาดีก็ตี
ครับถ้า
<laughs>
ถ้าใครให้ราคาก็แบ่งก็แบ่งครับ
แบ่งปันแบ่งปันกันนะครับ
ใครให้ราคาก็ได้ครับ
โคสร้างจบไม้เงินแสนนะ
อ๋อต้นนี้แหละครับมันก็ครับ
เออชอบชอบทรงมันทรงต้นเอี้ยวมาตรฐาน
ต้องดูรายละเอียดอีกหน่อยนึงครับต้องทำรายละเอียดให้
อ่า
ให้ดีอีกหน่อยนึงครับต้องดูรายละเอียดอีกหน่อย
โอเคต้องเอาไปสร้างต้องเอาไปสร้าง
ครับ
นะเอาละครับ
หลายปีแล้วครับต้นนี้กว่าจะได้ขนาดนี้ก็หลายปีแล้วครับ
หลายปีหลายปีเอาละครับขอบคุณครับคุณเอกครับ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ